คือวันนี้แกนนำ ไก่ชนนะครับ ซึ่งจากสมาคมไก่ชนไทยเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องที่จะต้องนำเรียนไปยังทางรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะท่านอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ชี้แจงให้ท่านได้เห็นถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ชนนะครับ ก็จะมีประเด็น 2-3 ข้อนะครับหนึ่งเรื่องของเวลาในการชนนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการส่งออกไก่ชน แล้วก็เรื่องปรับเปลี่ยนกฎกระทรวงบางอย่าง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะที่เป็นจริงในปัจจุบัน เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยกฎหมายเหล่านี้มันถูกออกมา 24 กว่าๆเงี้ยแล้วตอนนี้มัน 25 จะ 26 อยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ พลเมืองมันเพิ่มขึ้นมากขึ้น การ กีฬาประเภทนี้มันก็ต้องขยายตัวนะครับ ทั้งเวลาทั้งจำนวนสังเวียน ทั้งการอนุญาตนะครับ ก็เลยวันนี้ก็พวกเราก็เลยมาประชุมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปนำเรียนท่านอนุทินครับ ให้ดำเนินการต่อไปครับ อันนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งที่รัฐบาลก็ สนับสนุนเรื่องแบบนี้นะครับ การกระทำครั้งนี้พวกเราไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการพนันนะครับ แต่เป็นการมุ่งเน้นเพื่อจะให้เกษตรกรผู้เป็นรากหญ้าของไทยเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสลืมตาอ้าปาก เพราะสนามชนไก่ก็เปรียบเสมือนกับ ตลาดหุ้น ตลาดหลักทรัพย์ของคนรวยนั่นนะครับ แต่เกษตรกรเขามีแค่สนามชนไก่เท่านั้นที่จะเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับพวกเขาได้ คิดดูว่า ชาวบ้านเกษตรกรเนี่ยทำนาปีงได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยงไก่ไว้เพาะไก่ไว้ในบ้านเนี่ยบางตัวที่มันเก่งขึ้นมาเขาอาจจะขายได้ตัวเป็นล้าน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย มันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะครับ ก็ไม่หนักภาระรัฐบาลที่จะต้องไปดูแลอุ้มชูเขานะครับ แล้วก็เรื่องของการส่งออกไก่ชนด้วย เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยมีตั้ง 30-40 ประเทศที่เป็นลูกค้าเรา แต่เวลานี้เรายังส่งออกไม่ได้ ก็อาจจะต้องฝากรัฐบาล จัดหน่วยงานที่จะไปเจรจาเป็นประเทศประเทศไป อย่างตลาดใหญ่ของเราคืออินโดนีเซียเนี่ยคือทางนู้นเขาก็พร้อมแล้วล่ะ แต่ทางเราเนี่ยจะส่งคนไปคุยยังไง จะแลกเปลี่ยนกันยังไง นะครับ เพื่อ ให้ผู้ส่งออกเนี่ยสามารถดำเนินการได้ อันตรงนี้เป็น ธุรกิจอันนี้นะครับ เป็นหลายพันล้าน แล้วก็ธุรกิจของการ ชนไก่เนี่ยเป็นหมื่นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นมันช่วยเกษตรกรรากหญ้าได้เยอะมากครับ แล้วก็เราจะได้ให้บ่อนปลาจะต้องไม่มี เพราะบ่อนปลานี่จะเป็นอะไรที่ทำให้ สนามชนไก่ที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ เพราะเขาอยากจะตีเขาก็ไปฮั้วกันกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ตีกัน อาทิตย์หนึ่งจะตีกี่วันก็ได้ก็ไปจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นฝ่ายปกครองฝ่ายอะไรฝ่ายตำรวจฝ่ายอะไรแล้วก็ตีได้นั่นมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ไอ้สิ่งที่ถูกกฎหมายเนี่ย ควรจะได้รับการคุ้มครองสักทีนะครับก็ต้องฝากคุณหมอชัยด้วยในฐานะ
ยินดีครับ
โฆษกรัฐบาล เป็นปากเสียงแทนเรา
เดี๋ยวจากนี้เราไปต่อกันที่กระทรวงมหาดไทยของหลอดเลย ไปยื่นหนังสือกันเลย พี่แอดสั่งให้ไปดำเนินการทันที
เป็นสื่อกลางของวัฒนธรรม ในกีฬาพื้นบ้านชนไก่ จุดประสงค์และความมุ่งหวัง เป็นสื่อกลางให้คนรุ่นใหม่ ได้เข้าถึงกีฬาไทยไทย ได้เข้าใจลอยลายไก่ชน ลอยลายไก่ชน